Road to Final เข้าสู่นัดชิงนะครับ ขึ้นชื่อว่านัดชิงมีเสน่ห์เสมอ ไม่ว่าจะเป็นบอลหนองไหนหมู่ไหนนะครับ มันมันคือนัดชิงอ่ะ และนี่ก็คือนัดชิง เอ เอฟ เอฟ suzukicup นะครับ ประเทศไทยเจอกับประเทศอินโดนีเซีย วันนี้แหละครับ เวลาทุ่มครึ่งก็หาดูได้นะครับ ช่องเจ็ดแล้วก็ตามมือถือของพวกท่านนะฮะ จะมาวิเคราะห์เกม เกมนี้ต่างจากเกมที่เจอเวียดนาม ตรงที่อินโดนีเซียไม่ได้มีแค่ความแข็งแกร่งหรือกำลัง อินโดนีเซียมีเรื่องของความสร้างสรรค์ เป็นชาติที่คล้ายเรา อืม เผลอๆดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่บรรดาลุงๆนาๆนะครับ จะมาด่าว่าเอาอีกแล้ว บอกชาติอื่นดีกว่าอีกแล้ว ก็ไปตามที่เห็นนะฮะ จากรอบแรกอ่ะ จนถึงรอบชิงอ่ะ อินโดนีเซียน่ากลัวตรงที่ว่าเขามีอาวุธทุกแบบ บุกได้ทุกมิติ รับลึกเหรอ เขาเจาะเข้าได้ combination ได้ เกมรับโต้กลับปกติทำได้อยู่แล้วในทีมระดับนี้ คอด้านข้าง ลูกนิ่ง set piece เตะมุมยิงไกล มันยิงทุกรูปแบบอะครับ ลองไปดูประตูที่อินโดนีเซียทำได้ เกมรับ เอาง่ายๆว่าเกมเนี้ยมาโน่ โพลกิ้งอ่ะ เข้าทางเขาตรงที่ว่าเขาไม่ต้องไปคิดเยอะในการที่จะจะเจาะคู่แข่งยังไง เพราะคู่แข่งอย่างอินโดนีเซียก็เป็นทีมที่เดินหน้าและฆ่ามันเล่นเกมรับไม่เก่ง คือเกมรับที่ดีที่สุดเขาก็คือเกมรุกอะคือบุกยิงแม่งไปเรื่อยๆ อากิระนิชิโนะเคยพลาดมาแล้วตอนฟุตบอลโลกนะครับ ซึ่งตอนนั้นอินโดนีเซียใช้ยูยี่สิบสามด้วยซ้ำอย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทคำว่าเฮ้ยเขาใช้เด็กมาเล่น คือเด็กสมัยนี้มันโตมากับ Google YouTube นะ บางทีมันเก่งกว่าคนอายุสามสิบกว่าไปแล้วก็ได้ ความเข้าใจเกมมันเปิดหมดแล้ว เทคนิคเทคนิคถูกสอนมาจาก academy อย่างดี และอีกเรื่องหนึ่งที่อินโดนีเซียแกร่งมากคือ mentality หรือว่าเรื่องของจิตใจนะครับ เห็นแล้วหลายเกมช่วงท้ายเกมหรือช่วงวิกฤตเขากลับมาได้ตลอด เป็นเพราะโค้ชครับเกาหลีใต้ชินแทยอง เป็นโค้ชที่พาทีมชาติเกาหลีใต้เอาชนะทีมชาติเยอรมันในฟุตบอลโลกได้ ในแมตช์ที่เยอรมันต้องการแมตช์เนี้ยคือเยอรมันแม่งเอาจริงเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เกาหลีใต้ชนะได้ ดึงเยอรมันตกรอบได้ แต่ก็อย่ากลัวเกินไปครับ ทีมชาติไทยเราก็มีดีครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่นักบอลมีจนถึงระดับพีคแล้ว ชนาทิพย์ธีรศิลป์ธีรทร สารัต พวกเนี้ยคือพีคแล้วนะฮะกองหลังก็อาจจะใหม่หน่อยนะ นอกจากธีรทรกับนฤบดินทร์ที่เล่นกันมานานนะครับ คู่เซนเตอร์เหมือนจะลงตัวแล้วระหว่างทอมเบียกับกฤษดา และเหมือนได้สูตรใหม่ในหลังสามก็คือมีเอเลียสดอลเลาะมาอีกคนแต่เอเลียสไม่น่าได้สตาร์ทหรอกเพราะว่าเชื่องช้าไม่น่าจะสู้ความเร็วของอินโดนีเซียไหว อินโดนีเซียเองก็มีตัวที่มีเกรดที่เป็นตัวนอกเช่นแกปบอต ที่เล่นอยู่อิมสวิตทาวในอังกฤษนะครับแต่เป็นอิมสวิตทาวยูยี่สิบสามนะจริงๆแล้วแอบบอตเนี่ย เขาเกิดที่เมืองไทยนะพ่อเป็นอังกฤษแม่เป็นอินโดแต่เกิดที่เมืองไทยเขาเลือกเล่นให้ทีมชาติไทยได้สุดท้ายเขาเลือกเล่นทีมชาติอินโดนีเซียเพราะว่าเขารู้สึก อยากเล่นให้ประเทศแม่ก็คือแม่ของเขาที่เป็นคนอินโดมากกว่าแล้วก็มีตัวรุกอย่างเอกี้ที่เล่นอยู่ลีกโปแลนด์ตอนนี้ย้ายไปอยู่สโลวักแล้ว นะครับถูกซื้อตัวจากโปแลนด์ไปสโลวักก็ต้องมีดี สนุกครับเกมนี้ นักลงทุนก็ระวังด้วยนะครับคาดว่าไม่สูงเฮี้ยเลยก็ต่ำสุด คือบอลมันแลกแน่ครับไม่มีใครมาตั้งรับเพราะว่าไม่ถนัดทั้งสองทีม จะได้ดูเกมคู่ชิงอาเซียนที่โคตรสนุกในเวลา เก้าสิบนาทีนะครับเพราะว่าเป็นแมตช์แรก แล้วก็เดี๋ยวจะไปนับเอ่ออีกอีกทีก็คือแมตช์ที่สอง ผมไม่มีดิงเชงนะครับต่างฝ่ายต่างหวังว่าจะตุนสกอร์ในแมตช์แรกกันไว้ให้ได้นะครับใครพลาดพลั้งก่อนอีกทีมนึงก็จะโหมบุกใส่ เออโดนยิงเพิ่มก็ไม่เป็นไรกูก็จะโหมบุกใส่ เอาประตูให้ได้เพราะมันนับสองแมตช์ ผลสกอร์ ประเมินไม่ถูก แต่รู้ว่าเกมนี้ มันยกล่องแน่ๆ สวัสดีครับ